ในวันเสาร์เด็กๆขายคัพเค้กได้ สามสิบหก ชิ้น และวันอาทิตย์พวกเขาขายได้ สี่สิบห้า ชิ้น เรามาหาจำนวนที่เพิ่มขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์กันค่ะ เรามาใช้ bar model ในการหาคำตอบกัน พวกเขาขายคัพเค้กในวันเสาร์ได้ สามสิบหก ชิ้น และ สี่สิบห้า ชิ้นในวันอาทิตย์ เราหาส่วนต่างของจำนวนที่ขายเพิ่มขึ้นได้จาก สี่สิบห้า ลบ สามสิบหก ซึ่งเท่ากับ เก้า วิธีหาจำนวนที่เพิ่มขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ ในขั้นตอนแรก ให้ทำส่วนต่างของจำนวนที่ขายเพิ่มเป็นเศษส่วนก่อน และแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ เราหาเศษส่วนของจำนวนที่ขายเพิ่ม ได้จากจำนวนที่ขายเพิ่ม ส่วนจำนวนที่ขายเดิม เท่ากับ เก้า ส่วน สามสิบหก หรือเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ คูณจำนวนทั้งเศษและส่วนด้วย ยี่สิบห้า จะได้เท่ากับ ยี่สิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย ยี่สิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย เท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น เด็กๆขายคัพเค้กเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เงินเก็บของไรอันเพิ่มขึ้นจาก สี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ เป็น ห้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ เรามาหาเงินเก็บที่เพิ่มขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์กันค่ะ จาก bar model เราจะเห็นว่าเงินเก็บของไรอันเพิ่มขึ้น เก้าสิบ ดอลลาร์ วิธีหาจำนวนที่เพิ่มขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ ขั้นตอนแรก ให้ทำส่วนต่างของเงินเก็บที่เพิ่มขึ้นเป็นเศษส่วนก่อน และแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ เราหาเศษส่วนของจำนวนเงินเก็บที่เพิ่มขึ้นได้จากจำนวนเงินที่เพิ่มขึ้น ส่วนจำนวนเงินเดิม เท่ากับ เก้าสิบ ส่วน สี่ร้อยห้าสิบ หรือ เก้า ส่วน สี่สิบห้า หรือเศษส่วนอย่างต่ำเท่ากับเศษหนึ่งส่วนห้าค่ะ วิธีทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ ต้องหาจำนวนที่คูณส่วนแล้วเท่ากับ หนึ่งร้อย คูณด้วย ยี่สิบ ทั้งเศษและส่วน จะได้เท่ากับ ยี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย ยี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย มีค่าเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น ไรอันมีเงินเก็บเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจนลองกระโดดสูงครั้งแรก กระโดดได้สูง แปดสิบ เซนติเมตร และครั้งที่สอง กระโดดสูงได้ เก้าสิบสอง เซนติเมตร เรามาดูกันค่ะว่าครั้งที่สอง เจนกระโดดได้สูงกว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ เก้าสิบสอง ลบ แปดสิบ เท่ากับ สิบสอง เจนกระโดดได้สูงกว่า สิบสอง เซนติเมตรในครั้งที่สอง เราหาเศษส่วนของความสูงเพิ่มขึ้นที่กระโดดได้ จากความสูงที่เพิ่มขึ้น ส่วนความสูงแรก เท่ากับ สิบสอง ส่วน แปดสิบ หรือเท่ากับ สาม ส่วน ยี่สิบ ค่ะ จำนวนที่คูณส่วนแล้วเท่ากับ หนึ่งร้อย คือ ห้า นำ ห้า มาคูณทั้งเศษและส่วนจะได้ สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น เจนกระโดดครั้งที่สอง ความสูงเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ